ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะเช้าวันนี้เราจะมาติดตามสถานการณ์ของบ้านเมืองกันหลังจากที่ห่างหายจากหน้าจอไปนาน แล้วก็มีแต่ผู้คนถามหาด้วยความระลึกถึงนะคะ ว่าเอ๊ะสองท่านถูกห้ามมาออกรายการช่วยคิดช่วยทำหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้มาสอบถามข้อเท็จจริงกันกับรองศาสตราจารย์สุขุมนวลสกุลและรองศาสตราจารย์ดรสุขุมเฉลยทรัพย์สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับไม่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 
บ ต้องต้องลากยาวๆหน่อยสวัสดีครับ
อ่าไม่คือคือไม่เคยถูกห้ามอะฮะ
เพราะ ไม่เคยถูกห้าม
อืม
อ่า
ค่ะแต่
เลือกเลือกที่จะอยู่อย่างสงบ
อ๋อ
ไม่ไม่ก็เราต้องเข้าใจบรรยากาศของบ้านเมืองบ้างเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะ
คนเรานี่คำว่าดันทุลังเนี่ยมันไม่ได้มันได้ก่อผลดีต่างๆนะ
ไม่ได้ส่งผลดีอะไรอ่า ค่ะเป็นการให้ความร่วมมือ
ครับ
คือจริงๆแล้วหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเราปลีกวิเวกหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการบ้านการเมืองโดยเฉพาะ
ครับ
ช่วงที่จะต้องการความสามัคคีความปรองดองเนี่ยในบางครั้งการวิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
มันก็ต้องมีอะไรที่กระทบกระทั่งกันบ้าง
อ่า
ค่ะ
แล้วก็พอวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเราก็มีความคิดว่าเอ๊ะถ้าไม่ให้เราพูดเรื่องจริงๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันก็ยังไงอยู่นะ
อ่า
เราเป็นนักวิชาการเวลาสอนเด็กเนี่ยไอ้ตัวทฤษฎีก็ว่าไว้ไอ้ความจริงเนี่ยมันก็ต้องไม่ใช่คนอื่นเขารู้กันหมดแต่เราก็มาบอกไอ้ขาวเป็นดำดำเป็นขาว
ค่ะ โลกสวยอะไรอย่างนั้น
มัน
อย่างนี้
ประมาณนั้น
คืออีกอย่างนึงมันอาจารย์คือเขาก็พูดตรงๆอะ
คงไม่ได้ ครับ อืม
ว่าขอเวลา
อ่า
ครับ
แล้วเราทำไมจะไม่ให้เวลาเขาล่ะ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหม
แปลว่านี่ถึงเวลาแล้วใช่ไหมคะที่เราจะ
อะไรนะ
come back
อ้าว ก็
กลับมา
ก็ไอตอนนี้เนี่ยไอสิ่งที่ที่ที่
ค่ะ
เราควรจะออกความคิดความเห็นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อีกหน่อยยิ่งจำเป็นใหญ่เพราะเหตุว่าเขากำลังจะร่างรัฐธรรมนูญกันเขาอยากจะได้ความเห็นต่างๆตรงนี้
อ่า เขามี สภาปฏิรูปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับอืมแต่ว่า มันเรื่องอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ
มันอยู่เฉพาะคนในสภาไม่ได้
ถูกต้องประชาชนควรจะมีส่วนร่วม
นะฮะคนในสภานี่จะต้องคอยสดับฟังจากข้างนอกอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลเอาเข้าไปตรงเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
หรือจะเอาแค่ทั้งหมดเนี่ยร้อยกว่าคนในสนชนะครับซึ่งตอนแรกสองร้อยก็
ครับ
หลุดไปบ้างนะฮะ
อ่า
ค่ะค่ะ
เหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดหรือจะเอาแค่สองร้อยห้าสิบคนของสปช
ครับ
ที่จะเข้ามาเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามผมคิดว่าเรื่องของความคิดเห็นเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้สิ่งที่อาจจะต้องบอกว่าตอนนี้ เรามีรถแมประยะที่หนึ่งเนี่ยผ่านไปแล้วนะเรื่องความปลองดองเรื่องความสามัคคีตอนนี้เข้ารถแมพช่วงที่สอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มีคณะรัฐมนตรีนะครับโปรดเกล้าแล้วแล้วก็คณะรัฐมนตรีเนี่ยก็จะต้องเข้ามาบริหารประเทศ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับการที่จะบริหารประเทศเนี่ย การที่จะพูดถึง รัฐมนตรีแต่ละท่านแต่ละกระทรวงเนี่ยผมว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นนะเห็นไหมเขาบอกเลยบอกว่า
ค่ะ อ่า
ถ้ารัฐมนตรีเนี่ยมีไม่ไม่รู้เรื่องนั้นคือไม่รู้ทั้งหมดนะมีที่ปรึกษาได้ฟังเสียงอย่างอื่นได้บ้าง
ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
ครับ
ได้ยินหรือเปล่า
ว่า
ว่า
ยังไม่พอเริ่มปั๊บนี่เขาเรียกประยุทธ์หนึ่งเนี่ยหมายความว่าไง
เอ้ยเผื่อมีปรับครมแปลว่า
อืม
แสดงว่า
มีคนรอเป็น
นี่คือความเป็นจริงไง
อ่
ครับ
มันจะต้องมีประยุทธ์สองต้องประยุทธ์สาม
า ต้องมีการปรับเปลี่ยนบ้างอ่า
แบบที่อาจารย์ว่า
ซึ่งตรงนี้
คือบางทีพอทำไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะผิดฝาผิดตัว
อ่าค่ะสลับที่สลับทางกัน
นะมันอาจจะ อาจจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เราไม่ได้พูดเองนะ
ค่ะ
ท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยตอนที่ฟอร์มรัฐบาลอย่า
ไม่รู้
ค่ะ
เพิ่งวิพากษ์วิจารณ์ผมก็พยายามเลือกคนดีๆถ้าไม่ดีก็เอาออกนะทำงานไม่ได้ก็ออกมันเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นพูดถึงว่าประยุทธ์หนึ่งก็ไม่น่าจะมีเสียหายอะไร
อ่า ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่คือคือมันเป็นมันเป็นอะไรผมว่ามันเป็นครั้งแรกอ่ะผมก็ดูดูการเมืองมานานเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ที่เริ่มต้นเขาเรียกประยุทธ์หนึ่งเลย
ถ้าพูดถึงเรื่องของคนทำงานผิดฝาผิดตัวเนี่ยเท่าที่ดูดูจากการวางตัวบุคลากรที่มารับตำแหน่งเนี่ยหญิงก็คือหญิงไม่แน่ใจว่าถ้าจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีและรัฐมนตรีช่วยเพราะตัวรัฐมนตรีส่วนใหญ่เป็นทหารรัฐมนตรีช่วยส่วนใหญ่เป็นอดีตข้าราชการระดับสูงในกระทรวงนั้นเดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์มาแสดงความเห็นนิดนึงแล้วกันนะคะ
คือผมผมว่าอันนี้ อ่า ไม่ ผมกำลัง
ปากอยู่แล้วนะ
ครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ ซี แอล เอ E Coupe เอส แอล เค E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนซ์ตู้วีโต้ปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์คอนโซลรุ่นใหม่ สะดวกสบายกว่ากันเยอะเลย ที่เบนซ์ทองหล่อณวันนี้มี สอง แห่งเท่านั้น รามอินทรา ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า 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 และที่ซอยทองหล่อ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง สี่ แปด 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 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
ขอเชิญผู้ที่รักในสุขภาพมาร่วมย้อนวัยให้สดใสไกลโรคท่ามกลางธรรมชาติณเบลวิลล่ารีสอร์ทเขาใหญ่แหล่งโอโซนชั้นยอดของไทยกับกิจกรรมสร้างสรรค์จากหลากหลายวิทยากรชื่อดังที่จะมาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดในกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ เก้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้จำนวนจำกัดสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ และ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สี่ ห้า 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 หนึ่ง
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่า
สินค้าของเราให้มากขึ้น
ง ในบ้านคุณ
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ขอเชิญผู้ที่รักในสุขภาพมาร่วมย้อนวัยให้สดใสไกลโรคท่ามกลางธรรมชาติณเบลวิลล่ารีสอร์ทเขาใหญ่แหล่งโอโซนชั้นยอดของไทยกับกิจกรรมสร้างสรรค์จากหลากหลายวิทยากรชื่อดังที่จะมาให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดในกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ เก้า ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้จำนวนจำกัดสอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง ห้า ห้า สี่ สี่ และ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า แปด สี่ ห้า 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 หนึ่ง ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาแคปซูลเพชรสังฆาตจากเวชพงศ์โอสถ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อเรายังอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนะคะมาขออนุญาตใช้สถานที่อาจารย์สุขุมเฉลยทรัพย์นะคะแล้วก็ยังอยู่กับอาจารย์สุขุมทั้งสองท่านด้วยเมื่อสักครู่หญิงคุยว่าหลายๆคนจับตามองว่าลักษณะเหมือนกับเป็นโครงสร้างของการตั้งค
ครับ ยินดีครับ
คือเออ
รม.เนี่ย ทหารเป็นรัฐมนตรีว่าการส่วนอดีตข้าราชการระดับสูงเป็นรัฐมนตรีช่วยถ้าจะเปลี่ยน
คือคือผมว่าอย่างนี้นะผมว่า
พลตำรวจค่ะ
คราวนี้นี่ ต้องการที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้เห็นอย่างนั้นนะ
ค่ะ
ว่าเป็นรัฐบาลที่มาจากทหารนะ
ค่ะ
ถามว่าทำไมก็คือ เขาเป็นคนยึดอำนาจเป็นคนสัญญาว่าจะนำความสุขกลับคืนมาสู่ประชาชนไทยเพราะนั้นตรงนี้
ค่ะ เอาเอาเอาเพลงไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวเปิดประกอบก็ได้นะแต่ว่า
ร้องได้ทุกคนเลยค่ะ
เมื่อเมื่อถึงตรงนี้เนี่ย เราเห็นท่านประยุทธ์นะ
ค่ะ
เราเห็น คณะพรรคทหารนั่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
เราเกิดความ คนที่ อยากได้ความสงบต่างๆนี่จะเกิดความรู้สึกมั่นใจขึ้นมา
อ๋
อืม
ว่าว่าเขาทำตามสัญญาเขามาเห็นไหม
อ ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็นั่งรอให้เป็นตามสัญญาเพราะว่าที่ท่านสัญญาไว้เนี่ยคือความสุขนั้นที่อยู่ข้างหน้า
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วเด็กๆเขาก็จำได้นะคะ
ครับ
จำได้ทุกผู้ทุกคนนะ
ถ้าจะพูดว่า รัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ย มันผิดจากความคาดหวังอะไรไหมก็คงไม่ผิดหรอกนะแบบที่ท่านอาจารย์
ค่ะ
อ่า
ว่าเนี่ยในเมื่อเขา ยึดอำนาจมาแล้วการที่จะให้อำนาจต่างๆดำเนินการไปได้ด้วยดีเนี่ย
ก็ที่มันมันคราวที่แล้วมันเสียของไง
ใช่
อ่าอ่า
เพราะว่าเปลี่ยนเปลี่ยนจากกลุ่มยึด
เออเนี่ย
ใช่
อำนาจไปอีกกลุ่มหนึ่ง
ท่านประยุทธ์ก็พูดคำนี้
ครับ
แล้วงั้น
เสียของเนี่ยเสียของ
บอกไงท่านบอกเฮ้ยดูนะทั้งหมดกลุ่มเนี่ยบุรพาพยัคฆ์เนี่ยผมก็ไปอยู่แค่ปีสองปีอย่า
อ่าอยู่
อืม
ไปคิดว่าอำนาจตรงนี้ต้องเป็นของคนนี้นะทั้งหมดเนี่ยก็เป็นพี่เป็นน้องเพื่อน
ค่ะ ค่ะ
ที่รู้ใจกัน
ค่ะ
มันก็ต้องเอาคนที่รู้ใจคนที่ไว้ใจกัน
ก็ต้องคนที่ไว้ใจได้ใช่
ก็นั่นสิก็
นะครับ
ใช่ก็เป็นเรื่องธรรมดา
ผมดู ดูก็นึกถึงว่าเออกลุ่มนี้สัญญากับสัญญากับประชาชนมาตรง
ค่ะค่ะ
อืม
นี้นะเพราะนั้นตรงนี้
ค่ะ
ครับ
นะก็อย่างที่อาจารย์ว่าไม่รู้สึก
ครับ
ว่า ผิดหวังหรืออะไรเงี้ยครับ
ผิดปกติอะไรอ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นพอรัฐมนตรีต่างๆมาก็แบบคุณยิมพูดก็คือว่ารัฐมนตรีเนี่ยก็จำเป็นละต้องเอามือทำงานที่อ่านในกระทรวง
ค่ะ ค่ะ ตรวจกระทรวงของตัวเองออกอ่าค่ะค่ะ
ออก ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับผบ.ทรเนี่ยท่านก็มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
อ่า
ค่ะค่ะ
นะครับท่านเอาพลโท ที่เป็นเลขา
อ่า
ค่ะค่ะ
นะครับก็มาเป็น
ว่าการ
รัฐมนตรีช่วย
รัฐมนตรีช่วยค่ะค่ะ
รัฐมนตรีช่วยนะครับ จากนั้นบอกท่านจะทำงานได้จริงก็ไปเอาอาจารย์กฤษณพงศ์
อ่าค่ะค่ะ
นะครับเข้ามาอีกคนหนึ่งอย่างน้อยก็เป็นหลักเออไปดูแลทบวงหน่อยเพราะว่าในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
งานที่ดูแลยากที่สุดนะครับ
ก็คืออุดม
ก็คือ อุดมศึกษา
อุดมศึกษา
ก็เอาไว้ซะตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นการทำงานต่างๆทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันดีอย่างหนึ่ง
ค่ะค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยข้าราชการประจำมักจะดูว่าใครมาเป็นรัฐมนตรีพรรคไหนเฮ้ยเอ็งมีเส้นไหมอะไรต่างๆแต่ตรงนี้ก็ยังไม่วายนะหลายคนรู้จักทหารไหมมีญาติพี่น้องเป็นทหารหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่าอ่าค่ะ เดี๋ยวนี้ทุกคนแบบว่า
อ่า
หันมาหาทางนี้หมด
แต่มันมันแบบ เนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติอะนะมันก็ปกติฮะคนเราต้องตั้งคนที่เราไว้ใจอะ
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
คนที่เป็นพวกเราอะ
งั้นถ้ามันมีระเบียบวินัยเนี่ยมันได้ง่ายเห็นไหมเพราะฉะนั้นพอเข้ามารู้ไหมว่าตรงนี้รัฐบาลทหาร
ไม่ใช่ไม่ใช่
จัดระเบียบทุกอย่าง
ที่สำคัญก็คือ
ครับ
ภาพภาพของนักการเมืองกับภาพของทหารเนี่ยความน่าไว้วางใจโดยเฉพาะอย่าง
อ่า
อืม
เรื่องอย่างยิ่งในเรื่องการแสวงผลประโยชน์เนี่ย
ต่างกัน
เรื่องของคอร์รัปชัน
วันนี้เนี่ยภาพทหารดีกว่า
อืม
อ่ะ
ใช่
ค่ะแม้ว่า
นะฮะ
ครับ
จะมีคำคอรหาในเป็นตลอดเวลาคือมีว่าทุกๆหน่วยงานราชการก็มีคำคอรหาอยู่ตลอดเวลา
อ่าแต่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 ต้องฝาก
แต่ภาพดีกว่านักการเมืองแน่นอน
อ่าอ่า
ใช่
ละ
แน่นอนเลยแต่แต่แต่ต้องฝากไว้เหมือนกันนะครับ
แน่นอนละ ค่ะ
ไอ้กว่าที่นักการเมืองจะมาเนี่ย
ค่ะ
สมัยก่อนนี่เราก็มีรัฐบาลทหารนะครับ
อ่า
อืม
นะแล้วก็อ่าก็ทำอ่าภาพเนี้ยต้องระวัง
ก็มันมีปัญหามาเหมือนกันอ่าเราจนมาเป็นนักการเมืองคือมันจะวนลูป
ใช่
อ่ามันจะวนฮะอ่า
กันไปอย่างเงี้ยนะ นักการเมืองมาเพราะว่าไม่ไว้ใจทหารอยู่มานักการเมืองไม่น่าไว้ใจก็กลับมาทหารทีนี้
อืม
อ่า
มันจะกลับไปลูปไหนอีกเดี๋ยวต้องติดตาม
ก็กลัวจะเป็นรูปตรงที่ว่าเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามอ่าเดี๋ยวมาคุณมาติดตามเพราะอยากให้ให้ข้อเสนอแนะกับท่านรัฐมนตรีหน่อยในฐานะที่เป็นนักวิชาการอยู่ในแวดวงการเมืองเห็นประวัติศาสตร์มายาวนานเผื่ออะไรจะตักเตือนไว้หรือว่าให้คำแนะนำเพื่อประโยชน์กับการบริหารบ้านเมือง
หลอกแม่ ครับ ครับ
กระซิบ
ในทางที่ดีกระซิบดังๆ
กระซิบกระซิบ
ผ่านไปถึงด้วยแล้วกันเดี๋ยวติดตามวันพรุ่งนี้วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์สุขุมทั้งสอง
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านค่ะ เดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันแล้วกลับไปที่สถานีพรุ่งนี้กลับมาติดตามกับอาจารย์สุขุมทั้งสองท่านกันต่อเราสามคนและท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชอบกินแอปเปิลกันบ้างหรือเปล่าคะ แล้วรู้ไหมคะว่าแอปเปิลแต่ละสีก็มีประโยชน์แตกต่างกันนะคะ แอปเปิลสีชมพู มีสารฟีโนลิกช่วยยับยั้งการเกิดฝ้า ชะลอความแก่ และยังมีฟลาโวนอยด์ที่ช่วยเพิ่มการดูดซึมของวิตามินซีทำให้ผนังหลอดเลือดฝอยแข็งแรง ลดการอักเสบได้ด้วย แอปเปิลสีเขียวจะช่วยควบคุมน้ำหนัก นอกจากจะได้รับน้ำตาลน้อยแล้ว ยังมีอิลาสติน และคอลลาเจน ที่ช่วยให้ผิวแข็งแรง และยืดหยุ่นได้ดี ส่วนแอปเปิลสีเหลือง มีสารเควอซิติน ช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็ง หลอดเลือดหัวใจ และต้อกระจกได้ค่ะ สำหรับแอปเปิลสีแดงแบบนี้มีสาร antioxidant มากสุด แถมยังมีคอลลาเจนและอิลาสติน ซึ่งดีต่อสุขภาพผิวอีกด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ